เนื้อหาที่ เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการเขียนแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งเราเนี่ยเรียนครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่า เอ๊ะถ้าเราต้องการที่จะเขียนแผนภูมิรูปภาพเนี่ย เราอาจจะเขียนได้อย่างไร ตอนนี้นะคะคุณครูก็มีข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่คุณครูมีก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป .4 ที่ชอบกินขนมชนิดต่างๆ ซึ่งก็จะมีข้อมูลดังนี้ค่ะ มีนักเรียนที่ชอบกินเค้ก 12 คน ชอบกินขนมไข่ 15 คน ชอบกินโดนัท 6 คน ชอบกินขนมโตเกียวเนี่ย 9 คน เราจะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ มาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเขียนได้เนี่ย เรามาทบทวนกันก่อนดีกว่า ว่าแผนภูมิรูปภาพของเรา อันนี้คือตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพของเรานะคะ จะต้องประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 นี่ ส่วนที่คุณครูนำรูปสี่เหลี่ยมมาวงสีฟ้าไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าชื่อแผนภูมิรูปภาพเพราะฉะนั้นแผนภูมิรูปภาพของเราก็จะมีชื่อแผนภูมิรูปภาพ ต่อไปที่จะมีส่วนที่ 2 ก็คือตรงนี้ข้างล่าง ก็คือเรียกว่าข้อกำหนด เราจะต้องมีข้อกำหนดด้วย และส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องมีตรงนี้นะคะ กรอบสีฟ้าตรงนี้ ซึ่งเรียกว่าตัวแผนภูมิรูปภาพ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อมูลของเรา นี่ ตรงนี้ข้อมูลของเราที่เรามี อันดับแรกเราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพของเราว่าอะไร ครูนะคะก็จะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพนี้ค่ะว่าจำนวนนักเรียนชั้นป .4 ที่ชอบกินขนมต่างๆชนิดต่างๆ คุณครูก็ตั้งชื่อมาจากตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เลย หลังจากนั้นส่วนที่ 2 ที่จะต้องมีก็คือข้อกำหนดใช่ไหมคะ ครูก็จะกำหนดให้ ครูอยากได้รูปสามเหลี่ยม คุณครูก็เลยวาดรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้ออกมา คุณครูก็จะกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ 1 รูปเนี่ยจะแทนจำนวนนักเรียน 1 คน เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องมี 3 อย่างใช่ไหม ตอนนี้เรามีชื่อแผนภูมิรูปภาพแล้ว มีข้อกำหนดแล้ว ส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องมีก็คือตัวแผนภูมิรูปภาพ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะ นี่คุณครูก็จะสร้างตรงนี้สี่เหลี่ยมลงมา
ไปจ้า
แล้วก็ เขียนชื่อแผนภูมิรูปภาพลงไป
10 บวก 4 เพื่อนตอบไปแล้วตอบจาก
แล้วก็ใส่ข้อกำหนดลงไปข้างล่าง
จ้า พัสดุสวัสดีค่ะพัสดุสวัสดีครับคุณครู
แบบนี้ จากนั้นเราเหลือตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นตรง
อ่านใหม่ค่ะเดี๋ยวคิดก่อนนะคิดก่อนนะ
กลางก็คือตัวแผนภูมิ ดังนั้นเราจะดูว่า ตัวแผนภูมิเนี่ยเราจะเขียนอย่างไร อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่า ขนมนะคะที่นักเรียนชั้นป.4 ชอบกินเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดคะนี่เรามาดูตรงนี้สิมีอะไรบ้าง มีเค้ก มีขนมไข่ มีโดนัทและสุดท้ายมีโตเกียว นั่นแสดงว่ามีทั้งหมดกี่อย่างคะเมื่อกี้ที่คุณครูพูดไป มีทั้งหมด4จากนั้น เราก็จะมาดูต่อเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีทั้งหมดขนมทั้งหมด4ชนิด เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะสร้างตารางมานี่แบบนี้4ช่อง แล้วจากนั้นคุณครูก็จะนำขนมชนิดแรกก็คือเค้กใช่ไหมคะคุณครูก็จะนำคำว่าเค้กมาเขียนลงไป แล้วต่อไปชนิดที่2ก็คือขนมไข่คุณครูก็จะเขียนขนมไข่ลงไป แล้วคุณครูก็จะนำชนิดที่3มาเขียนลงก็คือโดนัทคุณครูก็จะนำโดนัทมาเขียนลงและสุดท้ายขนมชนิดสุดท้ายก็คือขนมโตเกียวเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนในช่องนี้ว่าขนมโตเกียว จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการที่เราจะเติมรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะนี่ลงไปในช่องที่เป็นคำว่าขนมเค้ก ขนมไข่โดนัทแล้วก็โตเกียวเพื่อที่จะบ่งบอกถึงว่า ขนมเค้กเนี่ยมีคนชอบทั้งหมดก็คือ12 คน
อืม ครับ
ดังนั้นเราจะดูนะคะขนมเค้กมีคนชอบ12คน จากข้อกำหนดของเราเรากำหนดให้รูปสามเหลี่ยมนี่หนึ่งรูปตรงนี้แทนจำนวนนักเรียน1คน ดังนั้นช่องที่เป็นขนมเค้กเนี่ยคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมกี่รูปนะถึงจะบ่งบอกว่ามีคนชอบขนมเค้ก12คน คุณครูนะคะจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมในช่องที่เป็นขนมเค้กทั้งหมด12รูปค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณครูกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปตรงนี้ของคุณครูแทนด้วยจำนวนนักเรียน1คน เพราะฉะนั้นช่องที่เป็นขนมเค้ก จากข้อมูลของเราเรารู้ว่ามีคนชอบขนมเค้ก12คน เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยต้องวาดรูปสามเหลี่ยมลงไปในช่องขนมเค้กเนี่ยทั้งหมด12รูป จากนั้นเรามาดูต่อในช่องที่เป็นขนมไข่ เราไปดูข้อมูล มีคนชอบกินขนมไข่ทั้งหมด15คน จากข้อกำหนดข้างล่างของเราเราบอกว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยมเนี่ยหนึ่งรูปจะแทนจำนวนนักเรียน1 คน
เด็กก็ไม่มีเนี่ย ก็มี ไม่มีเนี่ยมันหมุนอยู่เนี่ย
ดังนั้นเนี่ยคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมในช่องที่เป็นขนมไข่ทั้งหมดกี่รูปนะมีใครช่วยคุณครูตอบได้ไหมคะ
ไม่เนี่ยมันหมุน
เก่งมากค่ะคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมนะคะในช่องขนมไข่ทั้งหมด15รูปค่ะ แล้วต่อไปโดนัทเราไปดูข้อมูลของคนที่ชอบกินโดนัทเนี่ยมี6คน ข้อกำหนดของเรารูปสามเหลี่ยม1 รูปแทนจำนวน1 คน
ตอนนี้มันกำลังหมุนอยู่ไม่เป็นไร เพราะเขาเขียนตรงนี้เขา
ดังนั้นเนี่ยโดนัทคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมในช่องของโดนัทเนี่ยกี่
อยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวทาง ซ้ายมือ
รูปนะ
ลูกค่ะ
เปิดหน้าหรือยังหน้าที่เท่าไหร่
6 รูปเก่งมากค่ะ คุณครูก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมลงไปในช่องโดนัท 6 รูป
119 120 มันน่าเลย 118อ่ะ
และสุดท้ายนะคะ ขนมโตเกียว เราไปดูขนมโตเกียวมีคนชอบ9คน เรากำหนดให้รูปสามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คน ดังนั้นช่องขนมโตเกียวคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ
ตัวอย่างอยู่
กี่รูปนะ
กาโลค่ะ
9 รูปเก่งมากค่ะ
เรามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
คุณครูก็จะวาดลงไป 9
ร้อยเท่าไหร่
เอามาก่อน
รูป จากนั้นนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะ แผนภูมิรูปภาพของเรา
เขายกตัวอย่างอยู่
แม่มีแล้ว
ซึ่งนักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าแผนภูมิรูปภาพของเราเนี่ยอย่างเช่นช่องขนมเค้กคุณครูต้อง
เขายกตัวอย่างทุกครั้งก่อนที่จะเรียน เดี๋ยว
แต่มันไม่มี
วาดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด12รูป
เอาก่อนนั้นหน่อยเนี่ย
ช่องขนมไข่ตรงนี้คุณครูต้องวาดรูปสามเหลี่ยม15รูป ช่องโดนัทคุณครูต้องวาดรูปสามเหลี่ยม6รูป และสุดท้ายช่องขนมโตเกียวคุณครูต้องวาดรูปสามเหลี่ยม9รูป ซึ่งมันเยอะไหมคะ ถ้าคุณครูจะวาดตั้ง12 15 6 และ9ซึ่งมันเยอะใช่ไหม ดังนั้นนะคะเราก็อาจจะกำหนดขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็คือเราอาจจะกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ1รูปอะแทนจำนวนนักเรียนที่มากกว่า1คน เพื่อที่เราจะได้วาดรูปสามเหลี่ยมอะน้อยลง ดังนั้นคุณครูจะมาลอง ถ้าสมมุติว่าคุณครูเปลี่ยนการกำหนดให้ เมื่อกี้เราบอกว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน1คนใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนใหม่ โดยคุณครูจะกำหนดให้ รูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม1รูปเนี่ยแทนจำนวนนักเรียน ต้องเป็นนักเรียนที่มากกว่า1คนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราบอกกันไป แต่เราจะกำหนดนักเรียนกี่คนดีนะ วิธีการกำหนดนะคะ เราก็อาจจะกำหนดจากการที่เราจะพิจารณาก่อนว่า มีนักเรียนที่ชอบกินเค้ก12คน ชอบกินขนมไข่15คน ชอบกินโดนัท6คน และชอบกินขนมโตเกียว9คน ดังนั้นคุณครูนะคะก็จะหาว่า เลขอะไรนะที่หาร12หาร15หาร6และหาร9ลงตัว นักเรียนพอจะช่วยคุณ
ค่ะ
3เก่งมากค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า3เนี่ยหาร6ลงตัว เพราะว่า3หาร6แล้วได้2ใช่ไหมคะ ต่อไป3ก็หาร9ลงตัว3หาร16ลง ขอโทษค่ะ12ลงตัว และสุดท้าย3ก็ยังหาร15ลงตัว ดังนั้นคุณครูก็เลยจะกำหนดใหม่ว่ากำหนดให้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ของคุณครูนะคะ1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คนนั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาดู อันนี้เป็นตารางแผนภูมิรูปภาพที่เราทำเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาแก้ไขตรงกำหนดให้ใหม่ ก็คือกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คน จากนั้นนะคะ เรามาดูต่อ เราก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมลงไปในช่องที่เป็นขนมเค้ก เรามาดูคนชอบขนมเค้ก12คน จากที่เรากำหนดใหม่ก็คือกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คน เพราะฉะนั้นช่องที่เป็นขนมเค้กเนี่ยคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
กี่ลูกค่ะ
ทั้งหมด4รูปเก่งมากค่ะ คุณครูต้องวาดรูปสามเหลี่ยม4รูป จากนั้นเรามาดูต่อขนมไข่ ขนมไข่มีคนชอบ15คน จากข้อกำหนดของเราเหมือนเดิม สามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คน เพราะฉะนั้นช่องขนมไข่เนี่ยคุณครูจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก็คือ กี่รูปนะ
ค่ะ
5รูปเก่งมากค่ะ คุณครูต้องวาดรูปสามเหลี่ยมในช่องขนมไข่5รูป
เขายกตัวอย่างไปนั่งดูเขายกตัวอย่าง
และต่อไปช่องของโดนัท โดนัทมีคนชอบ6คน ข้อกำหนดของเราเหมือนเดิม สามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คนเพราะฉะนั้นช่องโดนัทเราจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก็คือกี่รูปนะ
ก็ยังเดิมก็ยังเป็นรูปเดิมอยู่
สองลูกค่ะ
2รูปเก่งมากค่ะ เราก็จะวาดไป2รูป และสุดท้ายขนมโตเกียว มีคนชอบ9คน ข้อกำหนดของเรารูปสามเหลี่ยม1รูปแทนจำนวนนักเรียน3คน
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นช่องของ ขนมโตเกียวเราต้องวาดรูปสามเหลี่ยม3รูปเก่งมากค่ะ3รูปนี่ แบบนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเรากำหนดรูปสามเหลี่ยมแทนด้วยจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น
เนี่ย
เราก็จะวาด
อันนั้นแหละ
รูปสามเหลี่ยมน้อยลง
ดูรูปสามเหลี่ยม
แบบนี้
ไปจากหน้างอเป็นม้าหมุนลูกนะ
ตอนนี้ก็คือเราก็จะทราบแล้วใช่ไหมคะ ในวิธีการเขียนแผนภูมิรูปภาพของเรา เรามาดูต่อแบบฝึกหัดของเราดีกว่า
ห้า
เรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันดีกว่า แบบฝึกหัดที่เราจะทำวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 120 และ 121จากนั้นเรามาดูค่ะหน้า 120 เรามาดูในข้อที่
ไม่ชินกับไอ้ มัน บอกเขาดิเขาไม่รู้ว่าอย่าง
1 กันก่อน ข้อที่ 1 นะคะเขาบอกว่า
120
ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนทำงานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้ได้เงินดังนี้ ใบบัวนะคะได้เงินก็คือ 80 บาท แก้วตาได้เงิน 20 บาท ต้นกล้าได้เงินก็คือ 40 บาท ออมสินได้เงิน 60 บาท ขุนได้เงิน 80 บาท จากนั้นนะคะเขาให้เราพิจารณาข้อมูล จะเห็นว่าแต่ละจำนวนเป็นจำนวนที่หารด้วยจุดจุดจุดลงตัว เรามาเริ่มพิจารณากันก่อน เราจะเห็นว่าใบบัวเนี่ยได้เงินก็คือ 80 แก้วตา 20 ต้นกล้า 40 ออมสิน 60 และขุนก็ 80 บาทเหมือนใบบัว ดังนั้นนักเรียนพิจารณานะคะ เลข 80 20 40 60 แล้วก็ 80 เนี่ยจะเห็นนะคะว่าเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นเลขที่ลงท้ายด้วย 0 ใช่ไหมคะดังนั้นเลขที่ลงท้ายด้วย 0 เนี่ยมีจำนวนอะไรนะที่หารด้วยเลขเหล่านี้ที่ลงท้ายด้วย 0 แน่ๆเวลาเราท่องสูตรคูณอย่างเงี้ยแม่ไหนนะสูตรคูณแม่ไหนที่เราท่องแล้วแบบลงท้ายด้วย 0 ตลอดเลย
แม่10ครับ
มีแม่10
แม่10
มีแม่2แม่10จากในข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถตอบได้หลายคำตอบ
แล้วมันก็ด่า
นั่นหมายความว่ามีตัวเลขนะคะที่หา
อ่านหนุ่ม
10 20 40 แล้วก็ 60 ลงตัวอยู่หลายจำนวน
แหม
ซึ่งเพราะฉะนั้นนะคะในข้อที่ 1 นักเรียนก็จะสามารถตอบได้หลายคำตอบที่แตกต่างกัน แต่อย่างในข้อ 1 ของคุณครูนะคะ คุณครูจะตอบเลข 10 ค่ะ เพราะว่าอะไรคุณครูถึงตอบเลข 10 เพราะว่าจากที่คุณครูสังเกตเห็นตรงนี้ 80 20 40 60 แล้วก็ 80 เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยมี 10 แน่ๆที่หารเลขเหล่านี้ลงตัว คุณครูก็เลยจะตอบเลข 10 ลงไปตรงนี้ จึงกำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนเงิน จุดจุดจุดบาท ตรงนี้คุณครูก็จะตอบเลข 10 เหมือนกันค่ะ ก็คือตรงนี้นักเรียนตอบเลขอะไร นักเรียนก็จะตอบตรงนี้ด้วยเป็นเลขเดียวกัน โอเคไหมคะ ข้อที่2พวกเรามาดูข้อที่ 2กันค่ะ
เลยค่ะ
ข้อที่2เขาบอกว่าข้อมูลจากข้อ1นำมาเขียนแผนภูมิรูปภาพ
มันติดไม่ได้
โดยกำหนดให้รูปวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้แทนจำนวนเงิน8บาท จากนั้นเรามาดูเขาให้เราเติมคำตอบ เรามาเริ่มดูที่ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1ใบบัวได้เงิน80บาทแทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยจำนวนจุดจุดจุดรูป วิธีการคิดนะคะเราก็มาดูค่ะข้อกำหนด
ก็ข้อนี้ข้อสองนี่ข้อสองข้อนี้
เขาบอกว่ารูปวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้1รูปแทนจำนวนเงิน8บาท และใบบัวเนี่ยได้เงิน80บาท ดังนั้นนะคะนักเรียนจะต้องหาว่า8คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ80
8 คูณ 10ค่ะ
เก่งมากค่ะ8คูณกับ10แล้วได้ค่าคำตอบก็คือ80เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้จำนวน รูปของรูปวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้ทั้งหมดก็คือ10รูปนั่นเองค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่าแก้วตาได้เงิน20บาท แทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้เต็มวงเนี่ยจำนวนจุดจุดจุดรูป และ วงกลมสีน้ำเงินแต่มีเพียงแค่ครึ่งรูปหรือว่าครึ่งวงกลมใช่ไหมคะก็จะแทนด้วยจำนวนจุดจุดจุดรูป เรามาดูซิ จากวงกลมที่เขากำหนดตรงนี้วงกลม1รูปตรงนี้เต็มวงเนี่ยจะแทนจำนวนเงิน8บาท แต่ถ้าเขากำหนดมาเนี่ยครึ่งรูปมีแค่ครึ่งรูปจะแทนจำนวนเงินเท่าไหร่นะ
4 บาทค่ะ
4บาทเก่งมากค่ะดังนั้นเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกเราจะต้องดูก่อนนะคะว่า8คูณกับอะไรแล้วได้20มีไหมคะมี8คูณกับอะไรแล้วได้20มีไหมนะ มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องดูว่าแล้ว8คูณกับอะไรได้ค่าใกล้เคียง20ที่สุดแต่ว่าน้อยกว่า20นะคะ8คูณกับอะไรนะ
8 2 16ครับ
เก่งมากค่ะ8คูณกับ2เพราะว่า8คูณ2ได้16ดังนั้นน่ะแสดงว่ารูปวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้เต็มรูปเนี่ยก็จะมีจำนวน2รูป
16 16
เมื่อกี้เราบอกว่า8คูณ2ได้16เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนำ20ลบกับ16ก็จะเหลืออยู่4และเราจะเห็นว่ารูป ขอโทษค่ะรูปครึ่งวงกลมตรงนี้หรือว่ารูปวงกลมครึ่งรูปตรงนี้เนี่ย จะแทนด้วยจำนวนเงินก็คือ4บาทใช่ไหมคะแล้วเราเหลือเงินอยู่4บาทพอดีนั่นแสดงว่าเราจะสามารถได้รูปครึ่งวงกลมตรงนี้เนี่ยจำนวน1รูปนั่นเองค่ะ ข้อที่3ต้นกล้าได้เงิน40บาทแทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้จำนวนจุดจุดจุดรูป เราก็จะมาหาเหมือนเดิมค่ะ
ห้า
ได้กี่รูปนะ
เหรียญค่ะ
แม่หนูโทรมาแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ ได้ทั้งหมดก็คือเลข5ไปเลยแบบที่ข้าวหอม
ไม่ได้
บอกไม่ได้
ตอบ
ไม่คือ
ต่อไปเรามาดูข้อที่4นะคะ ออมสินได้เงิน60บาทแทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้จำนวนจุดจุดจุดรูปและตรงนี้รูปครึ่งวงกลมใช่ไหมคะจำนวน
แต่ที่คุณค่ะ
นี่ไง
จุดจุดจุดรูป วิธีการหาของเราก็เหมือนเดิมเราก็มาดูว่า8คูณกับอะไรแล้วได้ 60มีไหมนะ
ต้องปิด
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าแล้ว8คูณกับอะไรเราได้ใกล้เคียง60ที่สุด
เจ็ดค่ะ
คูณกับ 7เก่งมากค่ะ8คูณกับ7ได้56เพราะฉะนั้น
8 7 56ครับ
ต้องเปิดอะไร
นะคะ วงกลมตรงนี้ของเราก็จะมีจำนวน7รูป แล้วเมื่อกี้เราบอกว่า8คูณกับ 7 ได้56คุณครูก็จะนำ60ตั้งลบกับ56แล้วก็จะเหลืออยู่4
ก่อนเข้า
สี่
และ จากที่เรารู้ว่ารูปนี้ครึ่งวงกลมครึ่งรูปตรงนี้นะคะมีค่าแทนจำนวนเงิน4บาทเพราะฉะนั้นเราเหลือเงินอยู่4บาทพอดี ดังนั้นก็จะได้เพียงแค่1รูปนั่นเองค่ะ ข้อที่5ขุนได้เงิน80บาท แทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้จำนวนจุดจุดจุด
ลูก ค่ะ
แทนด้วยวงกลมนะคะทั้งหมดก็คือจำนวน10รูปนั่นเองค่ะ
หนึ่ง
เรามาดูต่อในหน้าที่121หน้าที่121เนี่ยจะเป็นข้อที่3ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจากข้อ1เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยระบายสีเพื่อแสดงจำนวนเงินที่ใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินและขุนทำงานพิเศษได้ เขาบอกว่าให้เราระบายสีวงกลมตรงนี้ แสดงจำนวนเงินของแต่ละคน อันดับแรกนะคะที่เราต้องทำเลยเรามาดูข้างล่างค่ะเราจะเห็นว่าข้อกำหนดเขาว่างวงกลมตรงนี้ให้เราไม่มีสีใช่ไหมเป็นสีขาวแล้วก็ เงินจุดๆบาท ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนบอกตรงนี้ว่า คำตอบมีหลากหลายดังนั้นนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนแทนจำนวนเงินตรงนี้ได้หลายคำตอบ แล้วแต่ใครจะเขียนแบบไหน แต่นักเรียนดูตัวอย่างของคุณครูก่อนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะของคุณครูนะคะคุณครูจะกำหนดให้ตรงนี้คุณครูระบายสีน้ำเงินลงไป แล้วคุณครูก็จะแทนด้วยจำนวนเงิน 8 บาท สาเหตุที่คุณครูแทนด้วยจำนวนเงิน 8 บาท เพราะเนื่องจากว่าเรากลับไปดูในข้อที่ 2 ของหน้า 20 ของเราสิคะ เราทำไปแล้วว่าถ้ากำหนดให้วงกลม ตรงนี้ของเราเนี่ย แทนด้วยจำนวนเงิน 8 บาท เราก็จะได้ข้อมูลเหล่านี้ออกมาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเลือกที่จะกำหนดให้วงกลมสีน้ำเงินตรงนี้ของคุณครูเนี่ยแทนด้วยจำนวนเงิน 8 บาท หลังจากที่พวกเรากำหนดตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมาทำการระบายสีของวงกลมของแต่ละคนลงไปค่ะ เรามาดูใบบัวนะคะ ได้เงิน 80 บาท จากที่ครูกำหนดให้วงกลมสีน้ำเงินของคุณครูตรงนี้ 1 วงเนี่ยเท่ากับจำนวนเงิน 8 บาท
สี่
เพราะฉะนั้นเราก็จะระบายสีลงไป 10 วงตรงนี้ค่ะ ระบายไป 10 รูปเลย
เงินกี่บาท
จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูต่อคนถัดไปที่เราจะระบายสีก็คือต้นกล้า เราก็มาหาต้นกล้าในหน้าที่ 120นี่ต้นกล้าจะอยู่ในข้อที่ 3 จะเห็นว่าต้นกล้าได้เงิน 40 บาท ซึ่งเรา ทำไว้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องระบายสีวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยจำนวนทั้งหมด 5 รูป ดังนั้นคุณครูก็จะระบายไป 5 รูปค่ะ และต่อไปแก้วตา เรามาดู แก้วตาได้เงิน 20 บาท จากหน้า 120 เหมือนเดิมเราทำไว้แล้ว เราก็มาดู ว่าเราจะต้องระบายสีวงกลมเนี่ยจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
2 รูปกับอีกครึ่งหนึ่งถูกต้องค่ะ คุณครูก็จะระบายไปแบบนี้ เรามาดูต่อออมสิน ออมสินนะคะได้เงิน 60 บาท จากหน้า 120 เราทำไว้แล้วว่า เราจะต้องระบายสีวงกลมเนี่ยเต็มวงก็คือ 7 รูปและอีกครึ่งรูปในรูปที่ 8 ดังนั้นคุณครูก็จะระบายลงไป
ครึ่งลูกในวงกลมที่แปด
ใช่ค่ะ
เหมือนอันนี้ไง
เก่งมาก
10
และสุดท้ายนะคะขุน
8
เรามาดูขุนได้เงิน 80 บาท เราหาไว้แล้วว่าเราจะต้องระบายสีวงกลมทั้งหมดก็คือ 10 รูป เราก็ระบายไปเลยค่ะ 10 รูป